ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ ทำมาจากรากไม้นะครับที่ได้เลี้ยงต้นไม้นะครับที่ทำมาจากกระถางนะครับที่ปลูกในกระถาง ที่เลี้ยงอยู่ใน รอบรั้วบ้าน ของคุณตาเปลี่ยนนะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนั้นมาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์ประดับอยู่บนโต๊ะหรือว่าในตู้โชว์ของเรานะครับ อันนี้ครับที่คุณตาเปลี่ยนนะครับที่เลี้ยงต้น เฟื่องฟ้าแล้วก็ต้นหางนกยูงนะครับที่อยู่ในกระถาง เสร็จแล้วก็ยกรากขึ้นให้มันเป็น รูป คดเคี้ยวแบบธรรมชาติอย่างนี้เลยนะครับ ใช้เวลาในการเลี้ยงในกระถางนี้โอ้โหเป็นเวลานานหลายสิบปีเลยนะครับถึงจะได้ รากไม้สวยๆนี่ครับสิ่งที่คุณตาเปลี่ยนนะครับได้ประดิษฐ์จากรากไม้นะครับที่ได้นำรากไม้นั้นตัดเอาไปตากแดดให้แห้งนะครับ เสร็จแล้วก็นำมา ประกอบเป็นงานศิลปะนะครับมีทั้งหมดอยู่ห้าชิ้นงานนะครับที่คุณตา ได้ทำขึ้นมาจากแนวความคิดและก็ความชื่นชอบของ คุณตาเปลี่ยนเองเลยนะครับ เป็น รากไม้ที่ทำจากธรรมชาติเลยนะครับ ของคุณตาเองที่ปลูก เพาะไว้นะครับที่อยู่ในกระถาง ต้นไม้อยู่ในบริเวณรอบรั้วบ้านของคุณตาเองเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาขัดลง สีลงสแลกนะครับให้สวยงามนี่ครับเป็นแบบธรรมชาติเลยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ จากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วคุณตาก็ได้นำ กะลามะพร้าวที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะครับมา ใส่ร่วมเข้าไปด้วยนะครับ อยู่ในกิ่งของรากนั้นนะครับแล้วก็นำ นก เล็กๆนะครับที่สร้างทำขึ้นมามาเกาะอยู่บน ดูเหมือนลักษณะว่าเป็นกิ่งไม้นะครับที่สวยงามอีกแบบหนึ่งเหมือนเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับกับความสวยงามของกิ่งไม้ที่มันคดโค้ง เป็นลายแบบ สวยงามแบบธรรมชาติเลยนะครับที่ คุณตาได้ ทำขึ้นมาทั้งหมดนี่ห้าชิ้นงานเลยนะครับที่สวยงามมากเป็นลายแบบธรรมชาตินะครับลายของ กะลามะพร้าวนะครับสามารถที่จะหมุนได้นะครับหมุนได้รอบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะ สลักอะไรลงไปก็ได้นะครับจะทำเป็นลวดลายอยู่ตรง กะลามะพร้าวนี้ก็ได้นะครับคุณตาบอกว่าจะสลักชื่อหรือว่า วาดแผนที่ใส่ก็ยังได้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะ เพิ่มเติมอะไรนะครับนี่ครับความสวยงามของ รากไม้ที่เป็นธรรมชาตินะครับของต้นเฟื่องฟ้ากับต้นหางนกยูงนะครับ บาง ชิ้นงานนะครับคุณตาก็ได้เจาะไว้สำหรับที่ จะใส่หลอดไฟก็มีนะครับ นึกอยากจะทำอย่างไรคุณตาก็ทำตามที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ส่วนตัวที่เป็น งูนะครับ งูคุณตาบอกว่าได้เถา วันนะครับที่ใหญ่ๆที่เลี้ยงไว้ ก็นำมาตัดแล้วก็ดัด ดัดให้มันเป็นรูปงูแล้วก็ทาสีสวยงาม เป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ ความสามารถของคุณตาที่ชื่นชอบทางด้านงานศิลปะนั้น ผมว่าโอ้สวยงาม ผมเดินมาเห็นครั้งแรกผมยังสะดุดบอกโอ้โห มันเป็น งานศิลปะที่ผมก็ก็ไม่ไม่เคยเห็นนะครับ ที่ทำจากรากไม้ที่คุณตาบอก ยิ่งประทับใจของคุณตาที่ว่าคุณตาเลี้ยงต้นไม้เอาไว้จนได้ถึงขนาดนี้ ไม่ได้ไปเอามาจากข้างนอกหรือว่ามาจากในป่าไหนๆเลยนะครับ อยู่ในกระถางต้นไม้อยู่ในบ้านของคุณตาเปลี่ยนเอง ที่เลี้ยงไว้มาเป็นสิบกว่าปีนะครับนี่ครับงูก็ สวยงามลง สแลกแล้วแบบดูแล้วมันเป็นแบบธรรมชาติหอยที่คุณตาหามาได้นะครับแล้วก็ใส่ หอยนะครับก็เอามาติด ให้มันดูกลมกลืนเป็นแบบธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับความสวยงามของสิ่งประดิษฐ์ที่มาจากรากไม้ของคุณตาเปลี่ยนนะครับสวยงามมากเลย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบอยู่เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ